แต่ความสำคัญก็คือการที่เราจะสร้าง
เขามาทำ เรียนแค่สองวันเองแต่เทอมเนี่ยจบแล้ว
ความคิดเนี้ยกับชุมชนอื่นๆด้วยนะคะ ตรงนี้เราก็อยากจะพัฒนาอย่างต่อเนื่อง
ค่ะ ได้ทราบที่มาที่ไปแล้วเรียบร้อยนะคะ สุดท้ายเราจะมาพูดถึงเรื่องของมูลนิธินะคะ ที่เราจะมีการมอบรายได้ตรงนี้ให้นะคะมูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนั่นเองกับนายแพทย์สรศักดิ์นะคะ จะพูดถึงเอ่อหลายๆคนทราบว่าโอเคโรงพยาบาลเด็กมูลนิธิเด็กเกี่ยวข้องกับเด็กแน่นอน แต่ว่าก็อยากจะทราบถึงหน้าที่วัตถุประสงค์ของมูลนิธินะคะ ว่ามีหน้าที่อะไรบ้างค่ะ
ขอบคุณนะครับ ก็มูลนิธิโรงพยาบาลเด็กนะครับอยู่ภายใต้ของสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี หรือว่าโรงพยาบาลเด็กเรา ก็อย่างที่ทราบว่ามูลนิธิเราเนี่ยก็จะดูแลนะครับเด็กส่วนใหญ่คนไข้เด็กเราเนี่ยจะส่งมาจากทั่วทั่วประเทศเลยทุกภูมิภาคในประเทศเลย ก็เป็นคนไข้ที่ยุ่งยากซับซ้อนบางครั้งเนี่ยก็จะมีการโรคหัวใจนะครับโรคสมองหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยต้องมีการผ่าตัด ซึ่งคนไข้เหล่านี้ส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมี ค่าใช้จ่ายสูงนะครับซึ่งส่วนนี้เนี่ยทางโรงพยาบาลเราก็ต้องดูแลอับสอบคนไข้ส่วนนี้ไปนะครับ
ค่ะ
นอกจากนี้มูลนิธิก็จะมีการที่จะช่วยซื้อเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์ เพราะว่าทางสถาบันเราก็จะมีการดูแลรักษาที่โรคที่ยุ่งยากซับซ้อน มีการผ่าตัด มีการวินิจฉัยเอ็กซเรย์คอมพิวเตอร์ หรือว่าอะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยก็ต้องใช้เงินทุนในการซื้อเครื่องมือแพทย์ต่างๆเหล่านี้ ซึ่งโดยเฉพาะอาคารใหม่ซึ่งเราจะเสร็จในปีหน้านี้นะครับ
ค่ะ
อาคารเฉลิมพระเกียรติ แปดสิบ พรรษามหาราชินีเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นศูนย์การแพทย์เฉพาะทางโรคเด็กก็ยังต้องมี เครื่องมือเครื่องใช้อุปกรณ์การแพทย์ต่างๆในการดูแลผู้ป่วยเหล่านี้ ซึ่งปีหนึ่งเนี่ยถ้าพูดไปแล้วเนี่ยไม่น่าเชื่อว่าเราต้องดูแลผู้ป่วยเนี่ยถึง สามแสนห้าหมื่น รายต่อ